ขึ้นไปนิ่มๆครับ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งครับสำหรับบ่อมหาโหดแห่งนี้ ที่นี่บ้านไผ่น้อย ตำบล เอ่อ เมืองโพ นะครับ อำเภอห้วยลาดจังหวัดบุรีรัมย์ มารอบนี้ครับน้ำเต็มบ่อแล้วครับ บ่องานโครงการ ขนาด ไม่ต่ำกว่าสิบไร่ครับที่นี่ ไม่ได้มาหลายสัปดาห์ เกือบเกือบสองสัปดาห์ได้ครับ มารอบนี้น้ำเต็มบ่อเลย ซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้าครับเดินขึ้นไปแล้ว ตัวแรงท่อลั่นครับ เมื่อสักครู่ เกือบจะเสร็จแล้วครับ มารอบนี้เกือบจะเสร็จแล้ว เต็มที่อีกไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ครับปิดจ็อบแน่นอน ถ้าฝนไม่ตก ข้างบนครับสุมิโตโม กำลังแต่งขอบสระอยู่ นะครับแต่งคันคูดึง slope สุมิโตโม เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ ส่วนทางด้านนี้ครับ ก็จะเป็น โคมันสุ พี ซี หนึ่งสามศูนย์ครับ เสียเกม เกมมี่น้อยร้อยมิชลิน กำลังใส่ดินอยู่ หลังจากที่ ไปขายพริกขายน้ำปลากลางดึก ที่บ้านหนองตาเซขณะที่เสียนุกำลังเปลี่ยนแหนบอยู่นะครับ ไปกับเสียเปาเสียจักริด มาแล้วครับ ฝั่งนี้เหลืออยู่แค่หย่อมนิดๆนะครับ ดินที่เหลือนี่ประมาณ สามสี่ร้อย เที่ยวเต็มที่ ขึ้นมานิ่มๆครับ เดก้าหน้าเงาสุดหล่อ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนอำเภอกระสังครับ ตัวเล็กๆหน้าตาดีๆเกมมี่น้อยร้อยมิชลิน ทักทายกันด้วยเสียงแต่ แต่ซ่อนอยู่บนหัวเก๋ง สองคู่ สี่ปาก ดังสนั่นหวั่นไหวเลยครับ ขึ้นบ่อนิ่มมาก ไม่รู้จะนิ่มไปไหนอีกแล้ว ฮีโน่หน้ายักษ์ครับ
มันชื่อว่าหิวมีหอมเด้อ
<laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> สโลแกนของเขาเลยครับ เสียจักริด ขึ้นชื่อว่าจุดๆๆไม่มีหอมโอ้ยสโลแกนนี้ ถ้ามาบ่อนี้แล้วต้องได้ยินครับมาสองสามรอบได้ยินทั้งสองสามรอบเลย ต้องขอยืมเสียจักริดไปใช้หน่อยแล้ว นะครับ จอมลั่นประจำบ่อครับ หนุ่มหล่อหน้าตา ดี มีอารมณ์ขันอยู่ตลอดเวลาครับเสียจักริดคนนี้ วันนี้ก็ฉายเดียวอีกแล้วนะครับ มาคนเดียว วุ้นเส้นอยู่บ้านครับ ขึ้นมาแล้วครับ เสียงแต่ดังเพราะมาก แต่นี่มันปากยาวครับ ความยาวหนึ่งเมตร เสียงจะทุมๆหน่อย ลั่นไปแล้วครับ ไล่ตูดกันมาครับ ล็อกกี้ สวัสดีครับ อาเซียคนนี้ขับทั้งแมคโครขับทั้ง รถดำ ขับทั้งรถไถเลย โอ้โหเบิ้ลใส่กันแล้วครับ เบิ้ลใส่กันแล้ว ปล่อยตัวออกมาครับ จอมลั่นประจำบ่อ ก้อนเบ้อเร่อเลย โอ้โห ดังสนั่นเลยครับ ฝั่งโน้นครับ ล็อกกี้สีชมพู กำลังถอยยาวเข้าไป นะครับ วันนี้บ่อนี่ วิ่งกันสบายเลย เดี๋ยวสองคันนี้ขึ้นมานะครับผมจะ จบคลิปนี้ แล้วเราจะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ จุดลงดินนะครับหรือว่าที่เทดินของทีมงาน นะครับที่เทดินเนี่ยเราจะได้เห็นแบบใกล้ชิด ที่เทนี่มันกว่าบ่อดินอีกครับ ต้องบอกไว้เลย สองทีมงานนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ส.ธนกรบวกโชคสุวรรณ ฝั่งของส.ธนกรนี่ ซานนี่นะครับ หนึ่งสามห้า ซี ครับ ส่วนฝั่งของโชคสุวรรณนี่โคมัตสุ พี ซี หนึ่งสามศูนย์ โอ้โห อย่างลั่นเลยครับ เหลือล็อกกี้คันเดียว นะครับถอยใส่ เดี๋ยวขึ้นมา เอาเป็นว่าไปนู่นเลยดีกว่านะครับผม ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไป พาไปดูที่เท ไปเก็บภาพบรรยากาศที่เทดีกว่านะครับค่อนข้างจะมันที่นี่ก็รถขุดสามคัน นะครับบรรยากาศที่บ่อเราก็เห็นไปแล้วครับน้ำเต็มบ่อเกือบจะเสร็จแล้วครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บงาน ปิดจ็อบรับตังค์ ขอให้ทีมงานโชคดีครับสวัสดีครับ